สวัสดีครับพบกับเชนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปตะลุย stage หลักระดับยากกันนะครับวันนี้จะเป็นด่าน 49-54 นะครับผ่านด่าน 48 เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ ID หลักนะครับต้องบอกว่ากว่าจะผ่านได้เนี่ยต้องอัปเดตด่านใหม่นะครับแล้วก็จากการมาของ Goblin Slayer อันนี้ต้องพูดตรงๆเลยนะว่าผมเนี่ยเล่นไม่ผ่านเพียงแต่ว่าเล่นไปประมาณสัก30 กว่ารอบเล่นอยู่ประมาณนี้คือไม่ได้เล่นทุกวันนะนานๆจะแวะเข้ามาทีนะครับรอบนึงก็เล่นประมาณสัก5รอบ6รอบนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะไม่ผ่านสักทีนึงครับใครบอกครับว่ามีแค่แคลริสกับฮิมาริแล้วจะผ่านได้นะครับต้องบอกเลยนะไม่ขนมนะครับค่อนข้างจะยากนะสาเหตุหลักเนี่ยกลุ่มข้างหน้าผมมันแตกพอแตกปุ๊บเนี่ยกลุ่มข้างหลังเนี่ยมันก็ออก skill ป่วนไม่ได้ก๊อปไม่ได้นะครับเปลี่ยนร่างไม่ได้นะครับมันก็ผ่านไม่ได้สักทีนึงนะส่วนการใช้ item เนี่ยอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามันพัดไม่ค่อยไปมันจะมีกลุ่มศัตรูนะครับที่ยังไงก็พัดไม่ไปสักทีนึงนะแต่สุดท้ายครับจากการมาของ Goblin Slayer นะครับความสามารถ hyper เฮือกสุดท้ายต้องบอกว่าไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันนะพอเฮือกสุดท้ายติดปุ๊บเนี่ยข้างหน้ามันยืนขวางได้นะครับกลุ่มข้างหลังมันก็เลยไม่แตกนะครับแล้วก็ก๊อปปี้เปลี่ยนร่างนะครับ skill ป่วนทั้งหลายนะครับก็ติดได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถผ่านได้นะครับมีคนถามว่าถ้าไม่มีฮิมาริหรือแคลริส skill ลำนำยวนครับอันนี้เน้นตัวภาคพื้นนะไม่นับตัวเมอรี่บินครับถามว่าจะผ่านได้ไหมตอบคือผ่านได้นะเพราะว่าตอนที่ผมผ่านเนี่ยมันยื้อนะครับยื้อจนผ่านได้ครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตัวลำนำยวนมันติดจนศัตรูเนี่ยหันไปตีป้อมตัวเองแต่ว่าผมนี่ก๊อปปี้มาพึบเลยนะครับต้องตอบว่าผ่านได้นะครับเพียงแต่ว่าตัวต้องครบนะครับต้องมีตัว max เยอะๆเกียร์ต้องถึงนิดนึงแล้วก็ตัวป่วนต้องเยอะนะซึ่งผมใช้ทีมนี้นะครับ ป่วนตัวแรกนะครับก็จะเป็นเจมม่วงเปลี่ยนร่างนะครับแล้วก็ฮิมาริ คือมันต้องยื้อนานอยู่เหมือนกันนะกว่าที่ฮิมาริเนี่ยจะสลับฝั่งศัตรูแล้วหันไปตีจนแตกคือมันจะมีจังหวะตีนานมากนะไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวตีแตกนะครับก็ ใช้ได้อยู่แหละใช้ได้ดีอ่ะต้องใช้คำว่าใช้ได้ดีมากครับแต่มันก็ต้องใช้เวลานะตัวรอบข้างต้องดีด้วยนะครับผมใช้ตัวก๊อปปี้3ตัวนะ ใช้ก๊อปปี้3ตัวเลยนะครับ แล้วก็ใช้ทนายนะครับร่วมป่วน stun นะครับอีกทีมนึงก็ damage ด้วยครับแล้วก็เมริโอดัสคือผมไม่แน่ใจว่าเมื่อใช้ฮิมารินะครับกับชินจังคู่กันเนี่ยมันส่งผลทำให้ศัตรูปล่อยตัวลดน้อยลงหรือเปล่านะแต่ก็แอบรู้สึกเฉยๆนะครับอันนี้ไม่รู้นะผมไม่มีข้อมูลนะครับ โอเคเดี๋ยวไปตะลุยกันนะครับก็จะเป็นด่าน 49-54 เห็นมีคนบอกว่ามันไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับผมจะเล่นแบบยื้อเลยนะเพราะว่าแน่นอนครับว่าการพัดเนี่ยแต่ด่านต้นๆก็ไม่แน่นะอาจจะพอพัดได้อยู่เหมือนกันนะ โอ้โหด่านมันแคบขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวลองยื้อๆดูนะคือถ้าเกิดด่านแคบจริงๆเล่นหย่อนเพื่อนอัดป้อมเลยก็ได้นะ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่า โอเคน่าจะสร้างกลุ่มได้นะครับ มาเดี๋ยวดูกันนะครับคือหลักๆเนี่ยผมใช้ตัว Copy นะครับคือถ้าเกิดด่านแคบขนาดนี้เนี่ย หย่อนเพื่อนอัดป้อมหรือว่าใช้ฮิมาริหรือคลาริสเนี่ยสลับฝั่งแป๊บเดียวผมว่ามันก็น่าจะแตกได้นะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับคือผมไม่อยากจะเล่นแบบอัดป้อมนะอยากจะเล่น ทางยื้อให้ดูนะครับคือการ Copy ศัตรูมาได้เยอะๆเนี่ย มันก็เหมือนกับ เอาดาบที่มันแทงเราเนี่ยแทงคืนไปดาบนั้นคืนสนองนะเพราะว่าศัตรูที่ Copy มาเนี่ยมันโหดนะ คลิมาจากไหนเนี่ย ผมยังไม่ได้มีเวลานะแต่ว่าข้อมูลในมือเนี่ยมีหมดนะครับข้อมูลในมือมีหมดนะ คลินะครับก็มาจากชินจังนั่นแหละเพียงแต่ว่า มันต้องคลิพื้นที่นะครับอันนี้สลับฝั่งนี่เห็นไหม นี่ตัวผีดิบเนี่ย เฮ้ยผมว่าก็ไม่ยากอยู่เหมือนกันนะติดตรงด่านแคบนะครับด่านแคบก็คือ ต้องแบบสร้างกลุ่มให้ได้ไวที่สุดนะครับ Ranger นะครับต้องกลุ่มไม่แตกคือเมื่อใช้ item จนครบเนี่ยต้องไม่แตกนะ มาลุยกันครับ50โอ้โหแคบหมดเลยนะแบบนี้ก็ ดูก่อนครับว่าจะเป็นยังไงบ้างคือถ้าแคบเนี่ย คนที่ไม่มีตัวดีๆมากๆเนี่ยก็จะผ่านง่ายขึ้น เฮ้ยผมว่าด่านต้นๆมันพัดง่ายไปว่า ไม่เหมือน48เลยนะ48นี่แบบคนละเรื่องเลยนะครับ โอ้โห48นี่แบบว่ามันต้องมีนะครับศัตรูที่แบบว่า พัดไม่ไปอ่ะคือยังไงก็ไม่มีทางพัดหมดแต่ถ้าเกิดเป็นด่านก่อนหน้านั้นอันนี้ไม่แน่นะมันจะมีช่วง บางด่านนะที่แบบว่าพัดทีหมดเลยนะครับ อันนี้ผ่านได้ง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวลองดูครับคือข้อมูลศัตรูผมมีทุกตัวนะเพียงแต่ว่าไม่มีเวลาเข้าไปดูแค่นั้นเองคือหยุดอัปเดตไปตอนด่านไหนก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวไว้ว่างๆนะครับจะทำคลิปให้ดูนะครับว่าศัตรูเนี่ย มันมีความโหดแค่ไหนคือผมเห็นมีหลายคนผ่านไปได้แล้วล่ะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าตัวต้องดีนะครับตัวต้องครบนิดนึง ตัวชนต้องยืนได้นะครับ ตัวป่วนทั้งหลายนะครับคอมโบความสามารถผมว่าน่าจะมีผลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้มาจาก แคลริสนะครับคือเมื่อสลับศัตรูได้เนี่ยมันจะค่อยๆตีป้อม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นด่าน48นี่นานนะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาเล่นให้ดูนะครับขอเคลียร์ไปให้จบก่อน เดี๋ยวจะพยายาม เล่นให้ได้ทุกวันนะคือช่วงนี้งานเยอะมากจริงใครขออะไรไว้นี่ ติดเอาไว้ก่อนขอแปะเอาไว้ก่อนนะช่วงนี้นะครับ ยุ่งเหยิงเหลือเกินครับ ไอเทมนะครับถ้าเกิดใช้ในส่วนของโหมดนะครับ stage หลักระดับปกติระดับยากครับ อมตะกับน้ำแข็งเนี่ยจะติดอยู่15 วินะครับแต่ถ้าเกิด PVP นะครับมันจะหารครึ่งนะครับPVP จะหารเหลือครึ่งหนึ่งนะครับไม่งั้นมันจะโหดไปเพราะผมว่ามันพัดง่ายนะสาเหตุที่ผ่านง่ายเพราะว่าด่านมันแคบแล้วก็พัดง่าย แล้วผมขอเคลียร์ให้ผ่านก่อนเพราะว่ามันมีโควต้านะครับให้เล่นได้แค่ วันละ6 ครั้งนะครับ เดี๋ยวไว้ผมเคลียร์ให้สุดก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมา ทำแนวทางการเล่นครับพวกด่านโซน48ลงไปมีหลายคนติดอยู่ตรงนั้นค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ปรับเอาจริงนะ ไม่มีข้อมูลการปรับจนมันแบบรู้สึกง่ายขึ้นนะเดี๋ยวผมค่อยลองเล่นก่อน ตอนที่โซนด่าน48อัปเดตเนี่ยจริงๆเนี่ยโซนก่อนนั้นเนี่ยมันควรจะต้องปรับให้แบบว่า เหมือนมีโอกาสผ่านได้มากขึ้นจะใช้คำว่าง่ายไม่ได้นะเพราะว่ามันคือ stage หลักระดับยากนะครับ มันก็ต้อง ยากครับต้องให้มันยากสมชื่อนิดนึงแต่ถ้าเกิดคนมีตัวดีๆก็ จะผ่านได้นะครับตัวดีเกียร์ดีครับ มีเทคนิคด้วยนะสำคัญนะอันนี้สำคัญนะคือผมเห็นหลายคนละที่ อาจจะเล่นเกมนี้ไม่นานหรือบางคนเล่นเป็นปีนะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่าเกมนี้เนี่ยจริงๆเทคนิคเนี่ยมันค่อนข้างจะลึกซึ้งนะทั้งในโหมดต่างๆครับโหมดต่างๆทั่วไปเนี่ย หรือ PVP นะครับเทคนิคการปรับเกียร์คือมีบางคนบ่นเข้ามาเยอะนะครับคือบางคนแบบสงสัยว่าเฮ้ยทำไมบางไอเดียของผมเนี่ยเฮ้ยขึ้นไป Master 1ได้ไงนะครับมันมีเรื่องของการจัดตัวนะครับปรับเกียร์คือบางทีต้องปรับเกียร์ในบางจุดนะ แล้วก็ เรื่องของการจัดตำแหน่งการปล่อยตัว Ranger ผมบอกได้เลยนะมีผลนะบางทีเราเปลี่ยน step การเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับว่าอาจจะแบบ ดันไกลนะครับดันไกลยื้อกลางยื้อใกล้อะไรประมาณนี้ step การปล่อยตัวนะครับค่อนข้างมีผลมาก แต่ว่า PVP เนี่ยคือเน้นเกมนั่นเองตามที่ผมบอกนะครับว่า PVP เนี่ย เกมนั่นเองนะครับเอาให้ ชนะนะครับ เล่นยังไงก็ได้ครับขอให้ชนะเอาไว้ก่อนนะครับด่านนี้เริ่มจากไกลขึ้น เกมนี้ลึกซึ้งจริงๆค่อนข้างลึกซึ้งครับคือเอาแบบว่าไม่ต้องไปนั่งดูข้อมูลเชิงลึกของศัตรูก็ได้นะครับว่า ศัตรูเป็นยังไงนะครับ ก็ปรับที่ทีมเราเองนี่แหละเพราะว่าบางคนก็ ไม่ได้มีตัวเยอะอะไรมากมายก็อาจจะต้องใช้ตามที่มี แต่ถ้าเกิดมีตัวเยอะเนี่ยจะเริ่มรู้แล้วนะครับว่าเฮ้ยปรับทีมนะครับปรับเกียร์นะครับ ปรับสมดุลครับเพิ่มทางไหนขึ้นมานะครับ มันก็จะช่วยนะครับให้ผ่านให้ได้ง่ายขึ้นครับอย่างส่วนใน stage พวกนี้เนี่ยทางป่วนเยอะๆครับ เอาทางป่วนเยอะๆไว้ก่อนเนี่ยเห็นไหมผมเนี่ย ทนายครับ stun หลังนะครับแล้วก็เจม่วงครับแล้วก็ก๊อปปี้ศัตรูมาเป็นเพื่อนนะ ส่วนที่มาวริก็ต้องรอให้มันใกล้ป้อมนิดนึงนะครับ โอกาสติดก็จะเยอะมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยต้องยื้อให้ได้ก่อนนะ เดี๋ยวดู Goblin Slayer นะครับเห็นไหม Goblin Slayer นะครับมันยืน อยู่ตลอดเวลาครับ โอ้โหได้มานี่เอาจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้ป้ายยานะเพราะว่าบางคนก็ยังไม่ชอบก็ไม่ชอบผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เกมนี้มันไปยาวๆครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีตัวดีกว่านี้คือข้อดีของ Goblin Slayer เนี่ยมันเป็นตัว ถึกจัดๆอยู่แล้วนะครับแต่ในโหมดพวกนี้เนี่ยถึกเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่ว่ามันมียืนดื้อด้าน7วินะครับ จุดนี้แหละแบบสำคัญมากนะครับ วิญญาณโทมัสครับออกมาเมื่อนะครับ เราตายเยอะมากรวมตัวก๊อปปี้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าก๊อปปี้เยอะมากนะครับวิญญาณโทมัสจะออกได้ค่อนข้างจะไวโหกระตุกยิกๆเลยนะ ไปปรับนะครับ BGM ปรับเอฟเฟกต์นะครับ ไม่งั้นมีค้างมี lag แน่นอนครับ นี่เห็นไหมถ้าก๊อปปี้มาแล้วตายนะครับวิญญาณโทมัสขึ้นยิกๆนะครับ วิญญาณโทมัสครับจะทำให้ศัตรูเนี่ย เคลื่อนที่ทำ damage อะไรได้ช้าลงนะครับคือลด status เยอะอยู่เหมือนกันนะ โอ้จะค้างไว้เนี่ย เอาโอเคทะลุแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ตายไหมเนี่ยมือถือผมผมหยุดปล่อยตัวแล้วนะ เพราะมันติดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับผมไม่ปล่อยตัวแล้วนะเดี๋ยวอัปเกรดแรกแล้วกันนะครับ กลัวเนี่ยมันค้างครับดูนะครับว่าวิญญาณโทมัสยังไม่ขยับไปไหนเลยนะ โอ้นี่นะทีเด็ดของการใช้ตัวก๊อปปี้นะครับ ทีเด็ดเลยครับมือถือนี่แหลกกระจุยค้างแน่นอนนะ ใครมีครับนี่ผมโชคดีอยู่เหมือนกันนะที่ไม่ได้ตีบวกดาวินชีไป2ตัวนะครับคือผมตั้งใจเลยว่ามันอาจจะต้องมีโหมดมีอะไรทดสอบอะไรต่างๆเนี่ย ทำให้ต้องแบ่งดาวินชีครับเอาไว้2ทีม ใครปั้น max เอาไว้ได้นะครับใครปั้น max เอาไว้แล้วเนี่ยก็เอามาใช้ได้ครับในโหมดพวกนี้นะ ผมไม่จบนะครับเนี่ยอย่างที่บอกนะใครบอกว่ามีคลาริสครับมีฮิมาริจะผ่านง่ายๆนะครับ ไม่จริง บางคนเนียนไง ก็ไม่ว่ากันนะ มันมีผลอยู่แล้วครับในอนาคตนะครับใน stage พวกนี้เนี่ยผมจะไม่พูดมากแต่บอกว่า มันจะมีผลในอนาคต ผู้พัฒนาเขาจะ ปรับอะไรบางอย่างแล้วเดี๋ยวจะเดือดร้อนกันไปเองนะ สำหรับคนที่ ผ่านด้วยฝีมือไม่ได้นะคือเข้าใจแหละว่าอยากได้ของ <laughs> เพราะว่าของมันล่อตาล่อใจจริงๆนะ คือบางคนก็ต้องการได้ของเอาไว้ขายนะครับเพราะว่ามันมีตั๋วเยอะนะ คือมันจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมนะครับ แล้วก็ว่ากันไปนะเรา ก็เล่นกันไปครับใครมีฝีมือก็เล่นแบบฝีมือนะไม่มีฝีมือก็ปล่อยตามเขาไปนะครับ ชนะติดหลังก็จะ เล่นกันแบบว่า กลัวๆนิดนึงนะ เอามาลุยกันครับ ด่านที่เท่าไหร่นะเนี่ยพัดออกก่อน ลืมนับ ไอ้ผมว่ามันพัดออกได้ประมาณหนึ่งนะ มีคนถามว่าในส่วนของเศษหลักระดับปกติเขาจะมีการอัปเดตไหมคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับตอนนี้ผมยังไม่เห็นข้อมูลมานะครับว่าเขาจะ ปรับนะครับเพราะว่าเขามาอัปเดตตรงนี้แทนนะ444ด่านบอกเลยว่า ยาวผมว่าคงเป็นปีก็ได้นะเพราะว่ากว่าจะอัปเดตนี่นานมากนะครับฉะนั้นเนี่ยกว่าจะไปถึง444ด่านบอกเลยนะครับว่า ยาวนานแน่นอน เกมนี้บอกเลยนะครับว่า เล่นกันจนเป็นปู่เป็นทวด Ranger เลยนะครับ ยังมีนะครับอนิเมะมีการ์ตูนมีเกมมีหนังมีอะไรอีกเพียบเลยนะครับที่จะมาเป็น collabo นะครับคือเดือนเว้นเดือนเนี่ย เอาจริงเนี่ย มันเอาจริงก็ถือว่าถี่นะแต่ว่าเขาก็น่าจะหาได้นะครับ คืออย่างที่บอกว่ามันก็ยังมี ไม้ตายสูงสุดนะก็คือเอาเรื่องเก่านะครับ แทรกตัวละครใหม่ ที่แบบเพิ่มเติมเข้ามานะครับหรือไม่ก็ คอสเพย์นะครับอย่าง collabo อีวานเกเรียนครับ ฉะนั้นก็รอติดตามด้วยกันนะใครที่เป็น FC เกม Line Rangers นะครับก็อยู่กับช่อง TKrangers ไปยาวๆเลยนะครับ ด่านสุดท้ายแล้ว54โซนนี้ก็ขนมกรุบนะ อันนี้ก็น่าจะเหลืออีก1 2 3น่าจะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวว่างจะเล่นนะผมจะคงไม่ได้เล่นทุกวันครับเดี๋ยวจะเล่น ตามที่ว่างนะครับ มาลุยกันครับรอบสุดท้าย ถ้าตัวดีเนี่ยผมจะเล่นแบบนี้ คือกดนะครับ อมตะนะครับแล้วก็หย่อนเพื่อนถ้าจะใช้เพื่อนนะหย่อนเพื่อนลงมาครับ หลังจากนั้นก็จะมีการ พัดนะครับเพราะว่ามันจะมี Ranger กลุ่มหนึ่งที่แบบโดนพัดออกไปนะครับนี่ ฮิมาวรินะครับสำคัญนะ สำคัญนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยยังไม่ต้องมีก็ได้ตามที่บอกว่า ตัวก๊อปปี้นะครับตัวป่วนเปลี่ยนร่างพวกนี้สำคัญนะ ใครมีก็ลองนำมาใช้นะครับ มีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะครับ คือมันก็จะผ่านได้ก็ได้นะอย่างที่บอกว่าลองมีการปรับเกียร์นะครับแก้ step การเล่น การวางตำแหน่งตัวครับ ในทุกๆโหมดลองดูนะลองดูนะครับผมอยากจะให้ เล่นกันเก่งๆนะครับลองทดสอบดูบ้างเดี๋ยวเราจะรู้ด้วยตัวเราเองนะครับ บางคนแบบว่ามีตัวดีมากๆคือมีตัวดีจนน่าตกใจแต่บอกว่าอยู่ได้แค่เพชรหนึ่งประมาณนี้ นะครับ ซึ่งแบบว่าตัวที่บอกมาเนี่ยมันเป็นตัวระดับ ขึ้นไปแตะ master 1ได้เลยนะ เทคนิคเกมนี้เยอะจริงๆต้องค่อยๆศึกษากันไปนะครับ โอเคผ่านได้แน่นอนนะโซนนี้ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเอาไว้ผมเคลียร์จนจบก่อนไม่รู้จะจบหรือเปล่านะมันน่าจะมีโซนที่ยากๆนิดนึง แต่ว่า Goblin Slayer น่าจะฝากความหวังได้ไหม น่าจะได้อยู่นะเพราะว่ามีตัวทนดึกๆแล้วนะครับแล้วก็ดื้อด้านความสามารถนะครับแล้วก็ฮิมาวรินะครับลำนำเย้ายวนแล้วก็ตัวก๊อปปี้3ตัวเลยนะแล้วก็ทนายครับร่วม stun นะครับแล้วก็เมลิโอดัสครับเพราะว่าแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีกิมมิคไม่เหมือนกันแต่ละด่านเนี่ยเขาก็จะ มีบอกนะครับว่าศัตรูเป็นธาตุอะไรบอสเป็นธาตุอะไรควรใช้ธาตุไหนเป็นพิเศษนะครับอะไรประมาณนี้ เข้าหมดแล้วผมไม่มีโควต้าแล้วนะครับคือมันจะสามารถกดดูนะครับตรงเครื่องหมายคำถาม question mark นะครับว่า กิมมิคของด่านนั้นเป็นอะไรเพียงแต่ว่าบางทีไม่ต้องทำตามขนาดนั้นนะเช่นนะครับ48เนี่ยเขาบอกว่าบอสเป็นธาตุมืดใช่ไหมผมก็คิดว่าเฮ้ยบอสเป็นธาตุมืดใช่ไหมต้องตัดตัวธาตุแสงมาตีให้แตกปรากฏว่าแสงเราแตกหมดเลยนะใช้มืดก็ไม่ไหวใช้แสงก็ไม่ไหวนะปรากฏก็ต้องเป็นทีมนี้นะครับ วันนี้มาเล่นโซนแรกกันให้ดูนะครับ49-54 ก็เรียกได้ว่ายังไม่ยากเท่าไหร่นะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับว่าโซนยากโซนต่อไปเนี่ยจะเป็นโซนไหนเอาก็จะเหลืออีกแค่3จุดนะครับจุดละ6ด่านนะครับเดี๋ยวมารอติดตามแล้วกันนะส่วนข้อมูลศัตรูเนี่ยโหคงต้องรอนานนิดนึงคือผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้อมูลในมือเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ต้องมานั่งไล่แกะไล่จดนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลค่อนข้างละเอียดนะครับเพราะมีบางคนอาจจะติดอยู่ในบางด่านลองบอกมาก่อนบอกมาล่วงหน้าก่อนนะสำหรับคนที่ติดอยู่ตามจุดต่างๆนะครับว่าติดอยู่ตรงด่านไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์มานะส่วนถ้าเกิดเป็นด่านก่อน48เนี่ยอันนี้ไปดูคลิปที่ช่องกันได้ หรือว่าจัดทีมลองดูจัดทีมดูประมาณนี้นะครับ แต่เกียร์ผมเนี่ย ถ้าเป็นพวกนี้เนี่ยก็ขอรองเท้ากระเป๋า สเต็ปทั่วไปเลยนะครับแต่ที่เหลือเนี่ย พวกตัว อื่นๆเนี่ยเกียร์ผมถือว่าค่อนข้างจะดีนะ ก็เรียกได้ว่าเกียร์ต้องถึงครับ นี่ประมาณนี้นะครับโอเคลองดูแล้วกันนะเราคนที่ยังไม่ผ่านนะครับค่อยๆ ตัดทีมนะครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนแท็กติกนะครับการใช้ไอเทมทุกอย่างมีผลทั้งหมดนะลองดูครับสู้ๆนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ